กราบสวัสดีครับคุณโชครถแห่ พี่ขอถามหน่อยถ้าพี่จะแนะนำเนี่ยโชคจะโกรธพี่ป่ะ ความจริงมีคนรู้แค่ไม่กี่คนหรอก แต่มันมีทางออกคือต้องแถลงข่าว กราบสวัสดีครับคุณโชครถแห่ หลังจากที่ฟังคุณบอลเชิญยิ้มออกมาแถลงข่าวโชคกับแฟนสาวออกมาชี้แจงพี่ขอถามหน่อยถ้าพี่จะแนะนำเนี่ยโชคจะโกรธพี่ป่ะ ดึงความน่ารักของตัวเองกลับมาศรัทธาที่แฟนเพลงมีให้ความเอ็นดูและความเชื่อใจที่ผู้ใหญ่มีให้ด้วยดีเสมอมา ความจริงมีคนรู้แค่ไม่กี่คนหรอก แต่มันมีทางออกคือต้องแถลงข่าว ออกมาขอโทษเขาซะผิดก็แก้ไขพลาดไปก็ปรับปรุง ลดอัตราตัวเองลงมาความก้าวหน้ากลับมาแน่นอนเชื่อพี่ <laughs>
จากที่คนเคยคุยทุกวันเจอหน้าพี่มันด้วยนั่น หลังๆไม่ใช่ ความน่ารักไม่มีเหลือ